นะคะท่านนายกค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าประเทศไทยของเราค่ะพร้อมยกระดับเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับนิวซีแลนด์ค่ะ ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่าประเทศไทยนะคะพร้อมยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนกับนิวซีแลนด์และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะครบ เจ็ดสิบ ปีแล้วครับผมยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ต้อนรับนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์พร้อมคณะซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของนิวซีแลนด์ในการมาเยือนในโซนเอเชียนะคะขอบคุณที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยวันนี้ตั้งใจที่จะหารือแนวทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นรวมทั้งหารือถึงความร่วมมือด้านเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรและการบินที่นิวซีแลนด์ที่มีความเชี่ยวชาญรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมกันด้วยค่ะ